โอเค Google พรุ่งนี้อากาศเป็นยังไง
สำหรับพรุ่งนี้นะคะ ใน30,000จะมีแดดจัด อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาและต่ำสุด 17 องศาค่ะ
โอเค Google ลิเวอร์พูลได้แชมป์หรือยัง
ในเว็บไซต์ goal.com พวกเขาระบุว่า ลิเวอร์พูลประกาศศักดากลับมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษได้สำเร็จหลังจากรอคอยมานานถึง 30 ปี ซึ่งถือเป็นแชมป์ครั้งแรกในชื่อว่าพรีเมียร์ลีกอีกด้วย
โอเค Google ผมหล่อไหม
จริงๆ คุณไม่ได้ตั้งใจถามหรอก เพราะคุณดูดีอยู่แล้ว ทำไงได้
โอเค Google คุณรักผมไหม
ฉันรักที่จะช่วยเหลือและค้นหาคำตอบให้กับคุณ ฉันหวังว่านั่นคือความรักค่ะ